อย่านะ อย่านะ ห้ามนะ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับผมหวังว่าจะมีคนรอดูใน part ที่2นะครับผมหลังจาก part ที่1กูทรมานมากนะครับ <laughs> หลังจาก part ที่1กูทรมานมากเว้ยแม่งหลอกกูได้แบบโคตรแรงกูจะใจหาย <laughs> ใจคว่ำตาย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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคือตอนนี้นะ 71% นะครับดูอย่างเดียวแต่ไม่ได้กดติดตามนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะไปเลยดีกว่าไป กูจะลุกจากเก้าอี้ไงอ๋อกระโดด <laughs> โอเคกูก็หาปุ่มไปเถอะสี่คนขอคนหนึ่งได้ไหม ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยโอ้ ส <laughs> วัสดีเพื่อน โอ้ กูลืมเลยมีเพลงนี่ว่ะ โอ้ มาเต้นมา dance กันต่อ <laughs> มา The Hotel เหมือนเดิม step เดิมเปิด <laughs> กูจะกด shift วิ่งให้ได้เลยใช่ไหม <laughs> กูจะกด shift วิ่งให้ได้เลยเว้ย โอ้แอบตู้ <laughs> เพื่อนไปก่อนไปก่อนตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้แอบเลยตอนเนี้ยไปข้างหน้าก่อนอย่าลืมเปิดตู้ด้วยตู้มีตรงมีตังเก็บของด้วย ตู้มีตรงมีตังเก็บของไว้ก่อนตอนนี้ของจำเป็นมากโอเค เราด้วยเราด้วยเราด้วย ทางซ้ายไม่ไปเหรอ <laughs> ไปทางนู้นกันเว้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย คือตอนนี้นะไม่รู้จะไปไหนเว้ย <laughs> คือรู้สึกว่าแมปอะมันจะสุ่มเรื่อยๆนะมันจะไม่เหมือนเดิมตลอดเลยแบบเข้ามาปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆลองไปหาที่ที่ดีกว่า <laughs> ที่ที่ดีกว่ามันต้องดีกว่าสุดๆแน่ๆเลย <laughs> ต้องดีกว่าสุดๆแน่ๆแหละ เอ้ยเสียงอะไรกูได้ยินนะกูได้ยินนะอย่านะ ต้องคอยระวังดีๆอะว่ามันจะมีตัวอะไร มันมาแล้วนี่ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ว้าว โอ้ ว้าว ซิ่งไปเลยนะมึงซิ่งไปเลยนะ <laughs> กูแอบตู้ก่อนได้ไหมคืออยู่ในตู้แล้วมันรู้สึกปลอดภัยมันปลอดภัยแบบสุดๆเลยอะอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรออกดีวะ อ๋อนี่ไงใช่จริงๆด้วยเอา <laughs> เพื่อน <laughs> มันจะเดินมาเปิดตู้กูแต่เข้าไม่ได้ <laughs> โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ อ๋อเข้าใจแล้วคืออยู่ในตู้นานๆนะมันแบบไอ้นี่ไงมันบีบหัวใจไงแล้วเราก็จะเจ็บช้ำน้ำลายไหล <laughs> เกี่ยวอะไรวะ คือมันจะเจ็บเว้ยเหมือนในคลิปที่แล้วที่ผมเป็นอ่ะอ๋อมันต้องออกตู้มามันถึงจะหายโอ้ กูก็ว่าละมันคืออะไร โอเคอันนี้รูปใช่ไหม อ่ะฮะอ่ะ <laughs> มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยมึงเอามาใส่นี่ได้ไงเนี่ย มึงว่ามันใช่ไหม มึงดูหน่อยสิเอาวางเข้าไป เก่งที่สุดเลยเพื่อนจ๋าไป เก่งมากๆเก่งมาก อันนี้จะต้องลงไปเปิดประตูด้านล่างใช่ไหมใช่แน่ๆใช่แน่ๆเพราะกูเคยโดนหลอกตรงนี้ไปรอบหนึ่งแล้วหลอกแรงมากด้วย <laughs> เปิดประตูตรงไหนอะคันโยกคันเอาอะไร อยู่ <laughs> ตรงไหนวะต้องเดินหายเนี่ยด้านขวานี้เปล่านี่ไงเพื่อนไปแล้วใช่ปะ ใช่ปะโอเคเพื่อนเปิดแล้ว ขึ้นข้างบนกันเพื่อนขึ้นข้างบนกันเสร็จปุ๊บก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจอลูกกรง ลูกกรงแล้วก็เข้าไปเลยกูไม่อยู่แล้ว ประตูนี้เปิดได้แน่นอนเปิดได้แล้วไปแล้วไปได้แล้วไปแล้ว จะเจอนะอย่าเพิ่งเจอนะเพราะตอนนี้ยังไม่เจอตู้ <laughs> ตอนนี้ยังอุ้ยประตูแตกโอเคอันนี้น่าจะห้ามเข้าอะไปทางนี้ดีกว่า0017นะ0017แล้วว่ะ มีตู้ให้เปิดไหมไม่มีเว้ยตรงต่อเข้าไปก่อนตอนนี้เดินโอ้ยตรงนี้มีตู้เยอะว่ะขอเปิดหน่อยดิ อุ้ยมีเฮ้ยเดี๋ยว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 กูได้ยินเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรแล้วนี่อะไรทำไมมันมืดขนาดนี้ อย่านะ อย่านะอย่านะห้ามนะ เพื่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วแอบเร็ว โอ้ผ่านหน้าผ่านตาผ่านหน้าผ่านตาออกออกตู้ออกตู้ โอ้ โอ้ โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน เพื่อน เราด้วยเราด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากอยู่คนเดียวรอกูก่อนโอ้ ยขอบคุณจริงๆที่มึงยังอยู่ ขอบคุณจริงๆโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยตู้ล้มเหรอโอเค รีบไปดีกว่า รีบไปดีกว่าแล้วคือต้องคอยฟังเสียงนะเผื่อมันมีอะไรตามหลังมาแล้วก็ต้องแอบอีก ไม่มีของโอเค สิ่งที่ต้องหาคือตู้ <laughs> หาตู้ก่อนนี่เจอแล้วโอเคปลอดภัยแล้วหนึ่ง ปลอดภัยแล้วหนึ่งคือตอนไอ้นั่นอะตอนที่แบบว่าอยู่ๆมันจะ jump scare มา <laughs> มันจะมีเสียงแบบ <laughs> เสียงแบบแล้วมันก็โผล่มา <laughs> โผล่มาเอากูเลยอะ <laughs> กูก็ไม่อยากจะพูดคำหยาบเท่าไหร่ <laughs> กูจะโดนแบนเอาเนี่ยโอ้ โอ้แย่แย่อุ้ยตังเก็บสิโอเค ยังไม่เจอกุญแจอ่ะจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยขอลองเปิดหน่อยดิยังไม่เจอใช่ไหมโอเคอุ้ยเอาเปิดเจอแล้วนี่เอ้า มึงเจอได้ไงอุ้ยตู้หนังสือหล่นช่างมันเอ้ยแต่ห้องนี้เอ้ยไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลยนะ <laughs> ต่อไปหาตู้เนี่ยสำคัญ เดี๋ยวเสียงอะไรเสียงอะไรอย่าเชียวนะอ๋อตรงนี้ไปได้โอเค เยี่ยม โอ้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  no โอ้ no โอ้ no คืออะไร ห้ามมองเหรอหรืออะไรทำไมมันเอ้ยทำไมกูเหลือแค่นี้แล้ววะกูจะตายแล้วเนี่ย อ๋อห้ามมองมันเหรอโอเคห้ามมองมันใช่ไหมแต่ <laughs> กูอีกทีเดียวอ่ะกูอีกทีเดียวกูจะด้องแล้วเนี่ยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะกูขอร้องละกูขอเล่นแบบดีๆหน่อยได้ไหมขอไปไกลๆอ่ะแบบมีเพื่อนที่น่ารักทั้งหลายแล้วคอยช่วยกันนะ มาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> กูแอบแล้วไปแล้วแม่งลันมาแล้ว <laughs> ซิ่งซิ่ง ออกได้ยัง ออกได้แล้วไปกันต่อ เพื่อนไปอยู่ไหนแล้ว อุ้ยโอ้โหเพื่อนรอดกันหมดเลยวะทำไมเพื่อนมันเก่งจังวะ กดอะไรวะคืออยากเปิดกล่องข้อความอะ <laughs> ใครรู้ว่ากดปุ่มอะไรช่วยบอกผมด้วยนะ กดอะไรวะ <laughs> กดอะไรวะ ขอให้มันเป็นชีวิตที่ดีดีสำหรับกูบ้างเฮ้ยมันปุ่มอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มมีลูกตาเฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้อุ้ยขนลุก ขนลุกกูขนลุกไปหมดเลย เอ้ยไม่อย่า ทำไงอะ ทำไมวะกูจะหลบจากไอ้นี่ยังไง โธ่กูต้องทำยังไงวะไม่เข้าใจ ทำยังไงให้หลบพ้นจากไอ้นั่นนะวะไอ้ที่มันมีเสียงปุ๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเหลือกันแค่เนี้ยทำไมมีแค่3คน <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมี3คนนะโอ้ไม่นะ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  คืองงอยู่ตรงเดียวไอ้ที่มันมาปึ๊สมาปัสใส่กู <laughs> ใส่กูกูจะทำยังไง กูต้องทำไงถึงมันจะไม่หลอกกูวะ ไม่เข้าใจคืออะไรกูต้องเอามือปิดหูเหรอกดอะไรก็ไม่ได้ ไม่เข้าใจเลยจริงๆทีนี้เราก็ต้องหาตู้ก่อนตอนนี้จำเป็นคือตู้ กุญแจเดี๋ยวค่อยหาตู้ก่อน <laughs> ตู้จำเป็นมากโอเค ตังก็จำเป็นเก็บมาก่อน <laughs> ยังไม่ได้ซื้ออะไรแต่เก็บมาก่อนเพื่อเป็นความอุ่นใจโหตรงนี้ตู้เต็มเลย <laughs> มีตู้ให้กูเต็มเลย โอ้โอ้ <laughs> จะแย่งกูเปิดทำไมเนี่ยกูไปแล้วกูรันวงการเอาทางไหนวะประตูอยู่ทางไหนวะเอาประตูอยู่ทางนี้เหรอ โอเค ตู้ล้มอันนี้เคยเห็นแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วแอปว้าว เฉียวหนังตูดกูไปนิดนึง เฉียวหนังตูดกูไปนิดนึง <laughs> มีใครรอดมั่ง1 2แล้วอีกคนนึงอะอย่าบอกนะว่าตายห่าไปแล้วไม่เอานะ ไม่เอานะ อย่านะ เอ้ยมีเพื่อนคนนี้มีไฟแช็กโอ้ก็ดีเลยก็ดี ก็ดีเลยก็ดีมา แย่นะไม่ดีนะ ทำตัวไม่น่ารักนะ คืออะไรขอลองชนหน่อยดิวู้ วู้ โอ้ โอ้คืออะไรวะทำไมมันถึงโผล่มาคือแบบเห็นตัวมันแล้วอะ หรือว่าให้จ้องหน้ามันวะคือต้องหันหาปะวะ คือต้องหันหามันใช่ไหมแล้วนี่อะไร เอ้ย อะไรอะ เอ้า อะไรอะ เอ้ยแต่มึงจมมาอยู่ในนั้นนะ <laughs> ทำไมมึงอยู่ใต้ดินนะฮัลโหล <laughs> อะไรเนี่ย เอ้ามันคืออะไรวะ แย่แล้วไปเลยไปเลยมึงไปเลยว้าว <laughs> โอ้ โอ้โหมึงก็โผล่มาตรงจังหวะเหลือเกิน กูขอร้องได้ไหมโอเคโอเคถอยหลังไปนะ ถอยหลังแล้วไปไหนอะ กูจะรู้ไหมอะ เอ้ย กูจะถอยหลังไปไหนอะ <laughs> อะไรเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้าอันนี้มันเตาไฟไอ้เหี้ย เลี้ยงรูปก่อนเลี้ยงรูปก่อนโอเคโอเครูปอันนี้เกือบตรงแล้วอันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันไม่ใช่ โอ้เสียงอะไรเสียงอะไรอย่า อุ้ยประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเพื่อนประตูเปิดแล้วที่รักไปเร็วประตูเปิดแล้ว ฟังก่อน เสียงอะไรกูมีหนึ่งกูมีไฟฉายเอ้ยกูมีไฟแช็กไฟฉาย <laughs> ไฟฉาย เฮ้ยเพื่อนแอบอ่ะอ๋อเปล่าโอเคแสดงว่ายังไม่มาเยี่ยม เอ้ยเสียงอะไรอีกแล้วอย่านะ อย่านะเตรียมนะ อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วโอเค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  ว้าว <laughs> โอเคโอเคโอเคเฮ้ยทำไมเพื่อนมันรู้ก่อนล่วงหน้าวะมันได้ยินเสียงมึงเปิดเสียงหูฟังสุดเลยเนี่ยมึงไม่กลัวบ้างเลยเหรอ <laughs> มึงไม่กลัวกันเลยวะจิตใจมึงแข็งแกร่งมากเลยเพื่อนไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพวกมึงเนี่ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆแล้วห้องเนี่ย โอ้มันเริ่มมีลูกกระตงลูกกระตาแล้วว่ะ เอ้ยหาก่อนอะไร เสียงอะไรดังปูดดังปาสอย่า นะไอตัวนั้นอะห้ามนะถ้ามาปึ๊สปึ๊สใส่กูนะ ไปตรงไปเลยเหรอวิ่งไปเลยเหรอโอเคโอเคโอเครอดแน่ๆนะรอดแน่ๆ เสียงอะไรหรือเปล่าไม่มีนะว้ายไอ้เหี้ยตกใจ โหมึงตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยมันวิ่งมาเลย ชิบหายแล้วชิบหายมาแล้ว ชิบหายแล้ว ไปโอ้โหไม่นั่งกูจะวิ่ง โอ้ทางนี้ อึบ อึบขวาเอาขวาขวา ขวาโอ้ยเสียตูดเสียตูดเป็นที่สุดเลยโอ้ อย่า ทำไมเสียงติดตูดขนาดนี้นี่ ทำไมเสียงติด กูจะรอดอยู่แล้ว รวดเร็วรวดเร็วมากรวดเร็วมากเอามา4คนละ4คนไป รันวงการต่อไปร่อนเอวกันเฮ้ยใครออกไปกูต่อยเลยนะเมื่อกี้ใคร หรือกูดูผิดใช่ไหมตาฝาดอะตาฝาดโคตรแย่อันนี้คืออะไรวะ อุ้ยเอา กูกดเปิดลิฟต์ได้ด้วยเหรอ <laughs> เอาอย่างนี้เลยเหรอเอากดเปิดลิฟต์ได้ด้วยเหรอแล้วถ้ากดอีกอะ เอากดไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคโอเคอย่าเพิ่งโผล่มานะขอร้องนะขอเล่นดีๆก่อนตอนนี้เลือดยังเต็มอยู่ดีมากแต่อย่าเพิ่งลดนะ เลือดอย่าเพิ่งลดนะ ตอนนี้ยังโอเคที่สุดในโลก <laughs> ตอนนี้ยังโอเคที่สุดในโลกด้วย อย่า ใครเคาะต่อยนะ <laughs> ใครเคาะประตูกูต่อยเลยนะอย่านะ ห้ามนะห้ามทำตัวนะ อ่ะตรงนี้มีตู้ กูรอซ่อนเลย จะมาหรือเปล่า จะมาก็บอกได้ซ่อน <laughs> จะมาก็บอกกูจะได้ซ่อนก่อนไม่ใช่อะไรบอกกูก่อนเดี๋ยวกูตกใจไม่เอานี่ตู้ล้มกูไม่กลัวมึงอีกต่อไป อุ้ยเสียง มันมาแล้วไม่ใช่เหรอ เสียงมันมาแล้ว มันมาแล้วโอ้ ไปเลย <laughs> <laughs> เหลือกูคนเดียวอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ มึงหยุดทำแบบนี้ <laughs> หยุดทำแบบนี้กับกูก่อน <laughs> แบบนี้มันแย่มากๆเลย อย่า โอ้ไม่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  ไม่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  กูต้องรีบแล้ว กูต้องรีบแล้ว ไม่เอา อย่า ขอร้อง ขอร้อง ไม่เอาแบบนี้ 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 กูทำไงดีวะ กูทำไงดีไม่ให้กูตกใจ ประตูนั้นเปิดได้ต้องเป็น อ้าว เฮ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้ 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 เมื่อกี้รอดเปล่า เมื่อกี้รอดใช่ไหมกูมองหน้ามัน กูมอง โอ้ โอ้ กูมองหน้ามันอยู่นะ อย่านะ กูเห็นมึงนะ กูเห็นมึงนะ กูรอดใช่ไหม เมื่อกี้คือกูรอดใช่ไหม เมื่อกี้คือกูรอดใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า อย่านะ อย่านะ เมื่อกี้เลื่อนไปรถ เชี่ย เชี่ย มา โอเค อย่า อย่า พอเลิก อย่า อ้าว มันหาตู้ไม่เจอเว้ย ถ้าเมื่อกี้เจอกูก็รอดไปแล้ว แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าน่าจะใช่แล้ว ต้องมองตายนั่นเว้ยเหี้ย ต้องหันไปมองมันเว้ย เอาละครับสำหรับเกมนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> เอ้ย อย่ามาว่าเมื่อกี้มันสั้นนะ รอบนี้ไปไกลอยู่นะ ไปไกลอยู่นะ วิ่งไปเจออะไรก็ไม่รู้ แต่ทีเนี้ยผมก็มันเล่นรอบนึงมันก็นานอยู่นะ แล้วคือแบบกูต้อง มันต้องตกใจอ่ะ <laughs> กูไม่ชอบอ่ะ มันต้องตกใจอ่ะ เอาเป็นว่าใครอยากให้มี part 3ก็พิมพ์เมนไว้ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีคนชอบเยอะเดี๋ยวผมทำต่อ เดี๋ยวผมทำต่อ เฮ้ยแต่หลังจากนี้ผมไปหาอะไรเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม กดไลค์กดติดตามมาให้ผมด้วย ขอบคุณครับผมที่คอยติดตามมาถึงตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับ